สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการข่าวไม่ด่วนมากนะคะ จากทางช่อง Wegetso นะคะ รายการข่าวของคนที่ฝึกอยากจะเป็นนักข่าวนะคะ สาระมีบ้างไม่มีบ้างนะคะ รายงานโดยดิฉันมนัสนันท์ Wegetso นักข่าวฝึกหัด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ใครที่อยากดูรายการข่าวไม่ด่วนมากนะคะ สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel ของช่อง Wegetso และนะคะ ได้ทุกวันที่อยากลงเลยนะคะ ก็แล้วแต่ใจจะสะดวกเหมือนกันนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คลิปแรกก็ฝากเปิดใจนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและความบันเทิงดีๆได้นะคะทุกคน มาที่ข่าวแรกเลยไหมคะ รายงานจากปริมณฑลนะคะ ว่ามีคู่สามีคู่หนึ่งเนี่ยได้ไปออกรายการเกี่ยวกับรายการเรื่องของชาวบ้านนะคะทุกคนทางฝ่ายสามีเนี่ยที่พาภรรยาหลงจากการใช้ จี พี เอส ไปในที่ต่างๆนะคะ เขาได้มีการ ชี้แจงสาเหตุที่เขาวิเคราะห์เองได้ผ่านทางรายการไว้ดังนี้นะคะ สาเหตุแรกนะคะ สาเหตุแรกนะคะ เขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศนะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศเนี่ยอาจจะทำให้ จี พี เอส เนี่ยมีการรับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจาก ข้อมูลตำแหน่งจริงไปได้นะคะ ข้อที่สองนะคะ ข้อมูลของแผนที่เนี่ยไม่มีการอัปเดตและก็ไม่มีข้อมูลที่มีความละเอียดมากพอนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ เขายังบอกว่าคนที่ใช้งาน จี พี เอส เองเนี่ยเราจะต้องมีวิจารณญาณในการใช้งานเองนะคะ เนื่องจากระบบ จี พี เอส เนี่ยเป็นระบบที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะทุกคน ไม่มีวิจารณญาณ ดำเนินการเพียงตามคำสั่งของซอฟต์แวร์ที่ถูกเขียนขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะที่เขาชี้แจงกับทางรายการนะคะ ก็คือการที่ตัวเขาเองเนี่ยกำหนด เลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดในโปรแกรมนะคะ เครื่อง จี พี เอส เนี่ยเขาก็จะทำการนำถนนทุกเส้นในฐานข้อมูลเนี่ย มาคำนวณหาเส้นทางที่สั้นที่สุดนะคะ ซึ่งไม่ได้คำนวณถึงขนาดของถนนหรือสภาพของถนนเลย จึงทำให้ สามารถหลงหรือว่าไปในเส้นทางที่เดินทางค่อนข้างลำบากได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางสามีนะคะ ก็ยังให้เหตุผลว่าที่จริงแล้วเนี่ยก็อีกหนึ่งสาเหตุก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับตัวภรรยาของเขาเองนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเปิด จี พี เอส ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะหลงเธอไม่ได้หลงทางนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างคลั่งรักหนึ่งท่านเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ ศึกษาเส้นทางให้ดีด้วยนะคะ ก็ค่อยเดินทางนะคะ แล้วก็เราต้องมีวิจารณญาณในการใช้ระบบ จี พี เอส ด้วยนะคะ ถัดมาที่ทางแบรนด์โอวัลตินนะคะ ไม่ได้มีการโฆษณาแต่อย่างใดแต่ขอกล่าวถึงเพียงเล็กน้อยนะคะ เผยสาเหตุนะคะที่บริษัทต้องล้มนะคะ เนื่องจากปัญหาทางด้านเศรษฐกิจส่งผลต่อยอดขายนะคะ ทางหน่วยงานเนี่ยได้ตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทุกคนนำไปสู่คำตอบที่ว่าโอวัลตินล้มเพราะมีมอลต์สกัดค่ะทุกคน แหมก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่ามอลต์เนี่ย เป็นเมล็ดธัญพืชที่ผ่านกระบวนการแปรสภาพ สกัดมาจากธัญพืชหลากหลายชนิดเลย แต่มอลต์ที่สกัดจากข้าวบาเล่นะคะ เป็นที่นิยมกันมากในวงการ เนื่องจากว่ามีคุณค่าทางโภชนาการที่สูง มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มีความหวานที่เป็นธรรมชาติพอสมควร โดยข้าวบาเล่เนี่ยมีเอนไซม์อะไมเลสนะคะ ซึ่งเขามีความสามารถในการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลได้นะคะ ได้ดีกว่าธัญพืชชนิดอื่นๆด้วยนะคะทุกคน
Wow.
ก็ถือว่าเหมือนจะได้ความรู้แล้วก็ความตลกนิดนึงนะคะ ถัดมาโยกย้ายมาที่ข่าวการท่องเที่ยวบ้างนะคะทุกคน จากการสำรวจกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ ซึ่งมีการสำรวจพฤติกรรมการเลือกไปเที่ยวบนภูเขานะคะทุกคน โดยกลุ่มที่นิยมไปเที่ยวเนี่ยมีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ไม่นิยมเลือกไปเที่ยวก็มีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แทบได้ว่าจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เลยก็ว่าได้นะคะ จากนั้นเนี่ยจึงมีการสำรวจถึงสาเหตุนะคะ ว่าทำไม ถึงเลือกตัวเลือกดังกล่าวนะคะ ทางฝากฝั่งของกลุ่มที่นิยมไปเที่ยวนะคะ เขาให้เหตุผลว่าจะไปทะเลทำไม ทั้งที่ในใจมีแต่เขานะคะ จะเขาใหญ่หรือเขาค้อมีเธออยู่ด้วยก็พอใจนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นฝั่งที่ค่อนข้างคลั่งรักฝั่งหนึ่งเลยนะคะ จึงมีพฤติกรรมเลือกที่จะไปเที่ยวบนภูเขานะคะ ส่วนทางฝากฝั่งของกลุ่มที่ไม่นิยมไปเที่ยวบนภูเขานะคะ ก็ให้เหตุผลว่าหนาวกว่าเขาค้อก็คือเขาไม่ง้อแล้ว โอ้โห ก็ค่อนข้างน่าหน่อยนิดนึงนะคะ รักป่ารักเขาแล้วไม่รักเราบ้างหรอ อันนี้ก็ หมดเศร้าอีกแล้วนะคะ รักสามเศร้าเลยก็ว่าได้ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลสุดท้ายนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ ก็คือต่อให้ทะเลจะสวยแค่ไหน แต่ก็แพ้เขาอยู่ดีนะคะทุกคน
ฉันจะสู้เขาได้อย่างไร ในเมื่อฉันแพ้มาตลอด
ก็ทางฝากฝั่งของกลุ่มที่ไม่นิยมไปเที่ยวเขาก็ค่อนข้างจะเป็นโหมดของคนอกหักนะคะ จากการสำรวจนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยก็จะอยู่ทีมไหนก็ลองสำรวจตัวเองดูนะคะ แต่เราก็สามารถไปเที่ยวให้สุดแล้วหยุดที่เงินหมดได้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาจุดเก้าเก้า นาทีเวลาเดิมเช่นเคยนะคะ พักสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้าค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวไม่ด่วนมากนะคะทุกคนข่าวช่วงที่สองนี้นะคะ มาทางที่ข่าวจากทางมหาวิทยาลัยซูนะคะทุกคน ทางนักวิจัยเนี่ยได้สำรวจและค้นพบนกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นนกที่ไม่มีปีกไม่มีชีวิตนะคะทุกคนมนุษย์เนี่ยสามารถเป่าแล้วทำให้เกิดเสียงดังได้นะคะ นั่นก็คือนกหวีดค่ะทุกคน นกหวีดที่ใช้งานในปัจจุบันนะคะทุกคน ถือกำเนิดโดยโจเซฟและเจมส์ฮัสสันนะคะ เป็นชาวเมืองเบอร์มิงแฮมนะคะ ได้ประดิษฐ์นกหวีดเนี่ยที่ทำด้วยทองเหลืองนะคะ ที่มีชื่อว่า Acme City ใช้งานโดยผู้ตัดสินในกีฬาแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ Cup ในปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด นะคะ แทนการใช้ผ้าเช็ดหน้าที่มีแต่เดิมนะคะทุกคน ต่อมาเนี่ยโจเซฟฮัสสันนะคะ มีการถูกค้นพบโดยบังเอิญว่าการที่บรรจุเม็ดถั่วเล็กๆลงไปในตัวนกหวีดนะคะ มีความสามารถที่จะทำให้ตัวนกหวีดเนี่ยมีเสียงดังไปไกลกว่าเดิมมากนะคะ จึงเป็นต้นกำเนิดของนกหวีด Acme Thunderer นะคะ ใช้ไม้คล็อกกลมทำให้เกิดเสียงดังขึ้นมานะคะ ที่ใช้งานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอังกฤษนะคะ และกลายเป็นนกหวีดที่มีการใช้งานในปัจจุบันนะคะทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ อยากบอกคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าระฆังดังเพราะคนตีระฆังดีน่าจะแพงนะคะทุกคน ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา แต่ปากกามีไว้เขียนนะคะทุกคน วันนี้ไม่เห็นค่า วันหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะคะทุกคน <laughs> ใครที่ยังไม่ถูกใจคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันหน้ามาใหม่นะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณนะคะ พบกับ รายการข่าวไม่ด่วนมาก อี พี หน้า สวัสดีค่ะ